สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนลนะฮะเช้าของวันนี้นะครับเนาะก็ อ่าผมก็ไม่ได้เดินทางนะครับไปนะเพราะว่า อ่าต้องอยู่เฝ้าบ้าน หน้าบ้านลุงนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็ อ่าเรื่อง อ่ารถด้วยนะฮะที่จะไปนะครับเนาะ แล้วเอ่อ แล้วก็ ค่างบประมาณองค์น้ำมันอ่าน้ำออกน้ำมันเนี่ยครับเนาะ นะครับผม ก็ไปหลายช่องแล้วนะฮะเนาะ ขออยู่ อ่าเฝ้าหน้าบ้านลุงนะ เอฟ ซี นี่ครับก็เราก็จะมาอัปเดตนะครับเนาะอ่าบ้านของพี่ชัยชาแนลนะฮะเช้าวันนี้นะครับ อ่านะฮะ อ่านะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยครับได้ทำไปถึงนี้นะฮะตื่นเช้ามาก็อัปเดตอ่าให้ เอฟ ซี ได้ อ่าดูเสมอนะครับอัปเดตเสมอนะฮะเนาะ พี่เขาก็ไปให้กำลังใจลุงนะฮะ และช่องพี่ๆยูทูบเบอร์หลายหลายช่องนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี ห้องน้ำก็อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็ปิดโครงอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่าประตูหน้าต่างอะไรเรียบร้อยนะฮะอันนี้ภายในภายนอกนะ เอฟ ซี อ่า ข้างหน้าก็ต่อเติมออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นหลังคาปิด หมดแล้ว นี่นะฮะ นี่ครับ ก็ปูหลังคาอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทางหน้าก็ติดอ่าน็อตติดอะไรนะครับเนาะได้เรียบร้อยหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อืม นี่ด้านข้างนะ เอฟ ซี อ่าก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ก็จะเป็นถังถังบ่อทองนะฮะ เอฟ ซี ก็ยังไม่ปิดสนิทเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเปิดไว้นะครับมาดูกันนะฮะ มันจะเป็นโคลนนิดนึงนะครับผมเนาะอันนี้ด้านหลังนะ เอฟ ซี อ่า ก็จะเสร็จเรียบร้อยมุงหลังคาอะไรเรียบร้อยแล้วผนังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะท่อนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าเราไปดูด้านในกันเลยนะครับว่านอกเป็นว่าเป็นอย่างไรนะฮะ นี่นะฮะด้าน ก็ขึ้นจะไปดูด้านในนะ มีหลายช่องนะฮะที่ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่านั่นแหละครับ แน่นหนาเลยนะครับขย่มแล้วนะครับแน่นอยู่นะฮะ นี่นะครับข้างในก็ ต่อสวิตช์ไฟอะไรต่างๆนะฮะเนาะ อ่านะครับแล้วก็ทายาแนวเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ วงไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี เหลือใส่ประตูนะฮะ ประตูก็ใส่ เหลือใส่ประตูนะครับแล้วก็ทาสีพี่ชัยน่าจะทาสีอยู่นะ นี่นะฮะ เอฟ ซี หน้าต่างโอเค ยังเขาคงไม่ได้นะฮะต้อง อ่าต้องใส่ดีกว่านี้นะครับเนาะ ต้องทำให้นั่นไม่ชิดกว่านี้นะ เอฟ ซี อ่านะครับ ไฟสวิตช์ไฟเอาก็ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้อ่า พี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ ไปให้กำลังใจลุงนะครับที่ศาลมุกดาหารนะ เอฟ ซี แต่วันนี้ก็ขออยู่เฝ้าบ้านนะ เอฟ ซี เนาะ นะฮะ เพราะว่าอ่าทางนี้ก็เงียบอยู่นะฮะเนาะ เราก็จะไปไลฟ์สดที่หน้าบ้านลุงนะฮะหลังจากลงคลิปกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับไฟก็เสร็จแล้วนะฮะ เปิดแสงโอเคนะครับผมเนาะ อ่านะฮะ ข้างใน บ้านก็กว้างอยู่นะ เอฟ ซี กว้างนะครับกว้าง อาจจะกว้างกว่าบ้านผมอีกนะฮะเนาะ อ่าแล้วก็ ทาสีนี่อาจจะสวยนะครับสวย นะครับสวยแล้วก็อันนั้นกันนะฮะนะ อ่านี่นะครับ ภายในข้างในบ้านนะ เอฟ ซี ข้างในนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็จะต่อไฟต่อสวิตช์ไฟเพื่อมีมีปลั๊กมีอะไรนะ เอฟ ซี อ่าเสียบปลั๊กเสียบอะไรนะครับอย่างอาทิเช่นตัวนี้นะฮะ เอฟ ซี ใช่หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่กับเรื่องที่ลงสายไฟอะไรต่างๆนะฮะ อ่าแล้วก็ข้างในบ้านนี้นะ เอฟ ซี เวลา มันก็จะปิดเสียงนะ เอฟ ซี อ่าถ้าเราพูดดังไปนี่นะข้างนอกเขาไม่ได้ยินนะ เอฟ ซี เนาะ มันก็จะปิดเสียงด้วยนะครับอ่านี่นะครับ เปิดเพลงดังข้างนอกก็ไม่ได้ยินนะ เอฟ ซี อ่า นะฮะ นี่นะครับสวยงามมากนะฮะ เอฟ ซี อากาศเย็นด้วยนะฮะ นะฮะใช่เลย ลมดีนะฮะ ดูหลังคา เอฟ ซี ก็อีกวันสองวันน่าจะโอเคนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ติดตั้งอะไรต่างๆแผนแนววงจรไว้นะฮะแผน รูปทรง ไว้นะฮะเนาะ นี่ครับมันก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่นะฮะ ตั้งไว้นะครับจะเพื่อแบบของจริงๆนะฮะ ครบเซตเลยนะ เอฟ ซี อ่า นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะฮะ เอฟ ซี แต่ว่าวันนี้ก็ หยุดพักงานหนึ่งวันนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าต้องไปให้กำลังใจลุงนะฮะที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะ เอฟ ซี เนาะ อ่า ลุงป้านะฮะ นี่ครับผม เชื่อมดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะฮะก็เป็นอะไรนะที่แบบ ความทนทานหนาแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะครับ ต่อให้กี่คนต่อกี่คนนะครับเดินขึ้นมาคน น้ำหนักเยอะเดินขึ้นมาก็ทนนะครับเนาะกระเบื้องอย่างดีเลยครับเนาะ ของแท้นะ เอฟ ซี อ่านะครับ นี่นะฮะกระเบื้องของแท้นะครับ เขย่าเขย่านี่มันไม่ ร่วงไปนะฮะ เอฟ ซี แน่นหนานะครับอ่า โอเคนะฮะต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับนี่คืออัปเดตบ้านของพี่ชัยชาแนลนะครับเช้าวันนี้นะฮะเนาะ อ่านะครับ อ่าครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแม่งทับภูชาแนลครับโอ้โห นี่นะฮะ เอฟ ซี อ่า ความคืบหน้านะครับผม